มยังไม่มา
ไปไหนนะทุกคน
<laughs> เออ จบแล้ว ชิบหาย
ถ้าอ่ะ ถ้านิติพัฒน์โดเนทให้ผมสิบบาทนะเดี๋ยวผมให้เล่นตลอดเลย
อะไรก็โดเนทตลอด
<laughs> โดเนท
ก็อ่ะพี่ได้ตังค์สมมติพี่ได้เงินมาสิบบาทนี้ใช่ไหมพี่ก็จับไปโอนให้ไอเลนไง
ครับ โอ้ฉลาดเอ้ยมาแล้วอ่ะรู้สึกว่า
ไอเลนเก้าบาทเก้าบาทมึงยังไม่ให้กูเลยเลยกูจำได้เลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเก้าบาทได้
อืม
โดเนท อ่ะพี่ได้ตังค์สมมติได้เงินมาสิบบาทนี้ใช่ไหมพี่ก็จับไปโอนให้ไอเลนไง
โอ้ ฉลาดเอ้ยมาแล้วอ่ะ
ไอเลนเก้าบาทเก้าบาทมึงยังไม่ให้กูเลยเลยกูจำได้เลยเนี่ย เฮ้ย
เมื่อกี้อะไร
รอรอพี่เดม
ใครมาใหม่กดติดตามหน่อยครับเทพเจ้าแมว
เอ้ยเดี๋ยวแต่ตอนนี้เลนอ๋อเลน stream
ติดตามหน่อยครับเทพเจ้าแมว
เสียงดังเกิน
เฮ้ยทำไมเสียงใน stream เบาจังเลย
เสียงใน stream ดังไม่ใช่เหรอ
ว่า แป๊บนึงแป๊บนึง
กดติดตามหน่อยครับ
ขอขอขอไปดูอะ
จะตก ตก เอา
เอ้ยพี่ดีม
สาวอยู่แป๊บนึงเดียวเหรอเว้ยเล่นสี่สี่สตาร์ก่อนนะ
โอเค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 
รอดีเรียนทำอะไรไม่รู้ คุยกับสาว
เลขห้องนะทุกคน
เรื่องสิ
เลขเลขห้องเลขห้องเร็วเร็วเร็วยังไม่มีคนดูเข้ามาเก้าห้า
โอ้นะ พี่เอ็ม
หนึ่งสามแปดห้า โหลพี่ดีมเข้ามาเลขห้องอ่ะ
แอดผมหน่อย
เอ้ยอย่า
โดนดังถ้าโดนรับแหละ
อย่ารีบ อย่ารีบฮัลโหลเข้ามาก่อน
อ้าว
เข้าอะไร
แล้วใครจะสร้างห้องวะเนี่ย
เอ้ยสร้างห้องเล่นดิสร้างห้องเล่นดิ
เลขห้องนะทุกคน เลขเลขห้องเลขห้องเร็วเร็วเร็วยังไม่มีคนดูเข้ามาว่า
ไอเล่นเล่นเล่นอันนี้สร้างห้องใช่ไหม
ไม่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 สร้างไม่สร้างยังยังไม่สร้างยังไม่สร้าง
จบละ เออคนคนใน stream ครับมีใครมีบัตรสร้างห้องไหมครับ ใครมีบัตรบอกหน่อยนะถ้าถ้าผมเป็นเลย
เลนเลนเลนชื่ออะไรวะ
ใครใครมีบัตรสร้างห้องไหมครับแล้วถ้าเราสร้างห้องเล่นด้วยกัน ถ้าสร้างห้องอาจจะได้เล่นหลายคนไงใครมีบัตรสร้างห้องบ้างครับมีปะ ใครมีใครมีกันเหรอครับ
พี่ดีมพี่ดีมไอคนนี้ใครอ่ะ จี เอ็ม อะไร
เอา จี เอ็ม เอ่อเทพเจ้าแมว
ใครวะ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห เออ ครูเทพเจ้าแมว
เฮ้ยพี่ดีมรีห้องไหม
อะไรที่ที่ส่งมานี่อะไรครับ
พี่ดีมรีห้องไหม
อันนี้อะไรนะ มีบัตรสร้างห้องบ้างทุกคนใครมีบ้าง
เฮ้ยเลนเลน
หืมว่าว่า
เลนชื่ออะไรในเกม
ชื่ออ๋อเขาเขาเรียกห้องมาเขาเรียกห้องมา
โอเคโอเค เลนชวนเราก็ได้นี่นะ
เฮ้ยเออ ไม่จะสร้างห้องหรืออะไรที่บอกเขาเรียกห้องมา
ฮะไม่
เออจะจะเล่นธรรมดา
วอร์มวอร์มวอร์มฟรีสไตล์
เออใครใครใครอยากให้สร้างห้องบวกหนึ่งมาไอเลนเลนอย่าเพิ่งนะถ้ามีคนบวกหนึ่งเยอะเดี๋ยวพี่สร้างห้องให้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะเราแยกจากเอ้าคิดว่าจะอ๋อมาฟรีสไตล์ก่อน เลน เลน
ว่าว่าว่า
บวกหนึ่งมาหนึ่งตัว
ฟรีสไตล์ก่อนนะ
ใช่ใช่ฟรีสไตล์ก่อนวอร์มวอร์มวอร์ม
อ๋อ stream ครับพรุ่งนี้ผมก็ stream นะ
ช่วงนี้
ใครอยากให้สร้างห้องบวกหนึ่งมาเร็ว
เออ เออจะสร้างห้องบอกเด้อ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 เด้อเด้อเด้อ
ใครอยากสร้างห้องบวกหนึ่งมาทุกคนเร็ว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  คนหนึ่งพิมพ์ได้หนึ่งครั้งนะครับถ้าถ้ามีคนบวกหนึ่งสักสิบคนขึ้นเดี๋ยวพี่สร้างนะ เฮ้ยไอ้ตี้ไม่นับ ผู้ดูแลไม่นับ ผู้ดูแลไม่นับครับ สองคนแล้วสองคนแล้วทุกคนช่วยช่วยกันหน่อยเร็วใครอยากเล่นนะ เฮ้ยใจใจจริงไม่ไม่ต้องบวกหนึ่งมาแค่นี้
เอฟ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 
ทุกคน
เดียว
เช็คเช็คเช็ค donate หน่อย donate ขึ้นจอนะทุกคน <laughs> เช็คเช็ค donate หน่อย
ก็แปลว่า
คืนคืนเงิน
คนดู
คืนเงินหมดเลยครับ
คนดูเลนกับพี่ดีมจะมาอยู่ด้วยกันในห้องเดียว
เหมียวน้อยเหมียวน้อยสัตว์
เดี๋ยวเล่นลอง
โหทุกคน
คนดูร้อยห้าสิบไอ้หนึ่งร้อยสิบห้าแล้ว
เล่นรอมึงเล่นรอ
ใครอยากให้สร้างห้องบวกหนึ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นสี่สี่ลงแรงรอนะ
ส่วนพวกเราฟรีพวกเราฟรีสไตล์รอบ้าง
แล้วแล้วผมเล่นเต้นเพื่อนเล่นสี่สี่ด้วยแล้วกัน
หัวหลุด
เลนขวาลูก เฮ้ยเจอเลนแล้ว
stream แจ้งเตือนไหมเนี่ย โอ้ทุกคน จบแล้ว
วันคืน ผ่านไป ไอ้เหี้ยเอ้ยนิ้วเงิน
เฮ้ย เฮ้ยเบอร์สองใครอะอยากรู้ว่า แพ้อะไรวะ
stream แบบไม่ตรงเวลานะแต่ตอนคืนผมจะ stream นะครับถ้าวันไหนผมไม่ได้ stream ก่อนนอน
โอ้เลน
โอ้เอาเป็นแบบผม stream ผม
โอ้โห ทุกคน
ไปกลับมาเหนื่อย อุ้ยทุกคนแรงเออ
คนจะเห็นเนี่ยเน็ต
แบบจะเล่นทุกเทิร์นเล่นทุกเทิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ฆ่าตัวตายดีกว่า
donate ขึ้นจอลิงก์ด้านล่างนะทุกคน
โอ้โหแย่งกันขายของว่ะ
<laughs>
เฮ้ยทุกคน
โอ้ยโหทุกคน stream ไม่ดีเลยอ่ะวันนี้
โอ้ยวันนี้ไม่มีเรื่อง
ดีไหม ดีมขี้เขาด่าพี่
ฮะ
มามา เฮ้ยเห็นไอ้หัวกระต่ายอยู่หัวกระต่ายยิงคนอยู่เออเออเออ ไปอยู่วะ
ไป
แป๊บนึงนะทุกคน
เดี๋ยวรอให้
เดี๋ยวรอเน็ตก่อน เน็ตไม่อำนวยเดี๋ยว
เอาจริงมึงนี้เอาจริงให้เด็กรู้ดิอย่ามาเล่น
ก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วลิขสิทธิ์
ดูจัด ดูเดี๋ยวยอมแพ้มันโอ้โห
<laughs> ก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วลิขสิทธิ์
โอ้ ได้
โอ้โหพูดพูด
ไอชิบหาย
โปรโมทช่องโอ้โห
ทุกคนเร็วๆมาดูกันหน่อย
เล่นเอาคนดูเปล่าเอาคนดูเปล่าเดี๋ยวแบ่งไปให้สักนิดสักหน่อย
แบ่ง
แป๊บนะ stream stream ไม่ลื่นไหลเลยอะทุกคน
คนดูไม่ต้องไปแล้วครับเขาบอกว่าเขาไม่เอาไม่ต้องไปไม่ต้องไปแต่ผมไม่พิมพ์เล่นชื่อ
มามาทุกคน แหมแชร์ stream กันหน่อย
เนี่ยก็ไอผมคัดลอกลิงก์มาแล้วครับว่าจะส่งไปในเนี่ยให้คนเขาไปดูกันแต่แบบเออ คือแบบเขาไม่ต้องการคนดูครับเราไม่ต้องไปอยู่ผมเนี่ยทุกคน
เออ
ไอเลนร้องไห้แล้ว
อะไรพี่เดม
ไอเลนโดนพ่อจับได้ว่าขโมยตังค์ที่ด้วย
อืมขโมยก็ส้นตีนละ ไอชิบหาย
เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยว ส่ง เรียกมึงส่งลิงก์ที่ของที่เลย
โยมาแต่ฟาเจอร์
เสียงใครวะ
เย็นเย็นเดี๋ยวฟัง อะไรวะ
เสียงใครวะ
เอ้าพี่
ไอพี่เหรอ
มีใคร
พีทีวี
เรื่องคุณครับ
เฮ้ยไอพีทีวีหรือเปล่า
เออว่ะพีวี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออพีทีวีอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยเอาใช่แล้วคำว่าไม่ใช่มันจำได้ ไม่โต้ไม่โต้ไม่โต้
แป๊บ เสียงดังเกิน พี ดี วี เนี่ย
ตัวเสียงดัง
ใจเย็นครับเทพเจ้าแมวเพื่อนเราแตกมุมใช่ไหมทุกคนอะไร โดนดีด้วย
ฉัน เกลียดพีทีวีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีคนดูเจ็ดสิบเก้าคนนะครับ
โอเคโอเคเกลียดเตะเตะ
เจฟดูเป็นแฟนกันนะครับ
วันนี้สี่สิบเก้าคนกี่คนวะน่ะพี่
ฮะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่ได้สี่สิบเก้าวะ
อะไรเจ็ดสิบสองแล้วมึงมึงเองพูดปุ๊บลดเลยเห็นไหม
เฮ้ยเมื่อไหร่พวกเราจะได้เล่นด้วยกัน หาแป้ง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้
เฮ้ยเต้เต้เดี๋ยว
ตอนนี้พี่อยู่ไหนพี่สไตล์อยู่
เดี๋ยวขอปรึกษาทุกคน
เดฟ
เออคนดูกี่คนนะพี่
เอาได้ได้ครับฝากฝากช่องได้นะไอ้ที่ที่หมาแล้ว
เดฟ
คนดูกี่คนนะพี่
ทุกคนทุกคนที่หมาแล้วทุกคน
ไอเดฟ
เอ้ามันยิงกันด้วยบออ่ะหรือเปล่าวะเอาไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยเดฟเดฟอยู่ไหนวะเฮ้ยเดฟ
โหลพี่ดีมคนดูกี่คนนะ
อ่าตอนนี้คนดูห้าสิบห้า
เอาเอาแบบเอาแบบ
เฮ้ยไม่ใช่ดีมเลนเลนไอเลนอยู่ไหน
เอาแบบไม่มีบอทอะพี่เอาแบบไม่มีบอท
เลนเลน
ฮะ
ไม่บอกครับเขาบอกออกแล้วเขาบอกเขาบอกออกแล้ว
เรียน เรียนเรียนอยู่ใน ฟรีสไตล์อยู่ปะ
ไม่ไม่พี่
อะไรครับ
ก็พี่ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามีแต่บอท
อะไรนะ
ฮะเอาออกมาจากฟรีสไตล์แล้ว
แต่พอดี ไอเนี่ยเข้าไปในแฟนเพจของนีโม่เขาบอก
ออกด้วยออกด้วยดิ
ทุกคน
เขาบอกแล้วไม่มีบอท
ทุกคนใครใครอยาก ใครอยากให้ผมเติมสุ่มอ่ะเนี่ยเนี่ยนะทุกคนกล่องเนี่ยเนี่ยกล่องกล่องไฟลาวาใครอยากให้ผมเติมสุ่มเร็วๆกดไล
อย่าอย่าทะเลาะกันผมทำเองเลย ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เกมผมเล่นเพื่อความสนุกครับ
เย้
เฟร
ขอโทษปั๊บปั๊บปั๊บอีเจ๋งเลย
เร็ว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 แชร์แชร์เพื่อนมาดูหน่อย โอ้โธ่พี่เดม
ผมว่าใกล้ไปเป็นใครจริง
ใจเย็น stream วันนี้แบบมันกระตุกกระตุกอ่ะ แม่งเปลี่ยนไปไลฟ์ในแฟนเพจดีไหมเนี่ยกู
ๆความสนุกครับ
เฟร
ขอโทษ
เสียงอะไรสะท้อนวะ
อีเจ๋ง
เร็ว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 แชร์แชร์เพื่อนมาดูหน่อย เฮ้ยใครมันให้ dislike วะเอ้ยใครใครมันให้ dislike วะเกินไปนะ เร็วเร็วเร็ว
คนเดียวก็มีคน
ขอบคุณครับห้าไลค์แล้วเร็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 วห้าไลค์แล้ว
ยังอะไรคือยังครับ
กระตุกทุกช่องครับยูทูบกระตุกทุกช่องครับ
ทิติพัฒน์ไอ้ทิติพันธ์พัฒน์เออนั่นแหละอะไรคือยังครับ
เร็วเร็ว
คือยังมาตะฟักเออ
เร็วดิทุกคนเร็วกดกดไลค์เร็วเร็ว สิบไลค์ปุ๊บผมเติมเลยอ่ะ
เท่าไหร่เพื่อน
เฮ้ยสิบไลค์สิบไลค์
ขอบคุณครับ
โอ้ไม่ไม่มีใครคุยกับผมเลยทุกคนคุยคนเดียวก็ได้วะ
อย่าอย่าเพิ่งเชิญอย่าเพิ่งเชิญ
เห็นบ้างสงสารเจ๊
เอ้ย กระทะยังอยู่ทุกคนตบมือ
โด โดโด โดยังไง โดกลับไง
โด donate เร็วๆ donate
โด เออ ของภาษาที่เขา พิมพ์ก็คือเงินนะเงินแล้วใส่มือแล้วก็ใส่จำนวนเงินครับ
เร็ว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  เร็วเร็ว เอาฮัลโหลทุกคนช่วยกันกดไลค์หน่อย โด donate เร็ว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  หึ โอ้ทุกคน แม่ไปตามคนดูกลับมาหน่อยดิ วันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะดีนะเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร อืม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  เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเงินสักแป๊บนะครับ
ไอคนข้างๆใคร
เอ่อพระฉันพระฉันไอเต้เต้
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เสียงดังเกิน พี่ดีมตกลงจะเล่นกับผมไหม
เอาเอาไอ้เนี่ยคานพวกเนี่ยออกมาดิ
ไม่ ผมผมเป็นคนสร้างพี่ออกมา
อ่ะ
เออ
แล้วก็ได้ก็ได้ตามใจเลนเขา
โอเคเอาเอา
อ๋อ
เต้ เชิญมาเร็วเดี๋ยวนะเต้เต้
เมื่อวานคนดูยังมีเยอะนะ ทุกคน ก็แบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเออ
ครับเลยทุกคน ใครจะเล่นอ่ะเทพเจ้าแมว
เพียงแค่นี้ stream เราก็จะกระตุกอีกนาน
เฮ้ย พี่เดมเขาด่าพี่อะชื่อเขา
เทพเจ้าแมวเดี๋ยวเกมหน้าจะให้ไอ้
เพียงแค่นี้ stream เราก็
เออดูให้ผมสิบเหรียญเนี่ย
นาน
อ่าพี่พี่โดนเกมเอาเอาแรงพี่ไปแล้วน้อง
เอ้าทำไม
มันเอาพี่ไปแล้วน้องชาย
ทำไมเอาไปบ่อยอย่างเลยวะ
แล้ว มันเอาพี่ถึงโลกแล้วน้องชาย
ดีมดีมพี่ดีมเอ้ยไม่ใช่ดีมเลนเลนพูดใหม่ดิ
ฮะ
อ้าวทำไม เอาเสียงเบาไปเฉย
เฮ้ย
เสียงดี
ทำไมเอาไปบ่อยอย่างเลยวะ
แพ็ก diamond สุดคุ้ม เกิน
เออกากากเดี๋ยวกากดู stream พี่เอานะพี่ต้องคุยกับเลนในดิสอ่ะ มีรอบสามหรอครับ อ่ะก็รอบสาม
ทุกคน
โอ้
พี่ก็จะเลิก stream Free Fire นะทุกคน
ยเสียง โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเสียงเสียงพี่ดีมดังไป
ฟังนะแต่เกมอื่นใครอยากให้ผมเล่น อาร์ วี หรืออะไรบอกได้นะ
เฮ้ยพี่ดีม
พี่ดูได้
อู้เสียงพี่ดีมดังมาก
ทุกคนกระทะผมมาแล้ว มาแล้วนะทุกคนกระทะ
เฮ้ยกด อาร์ วี ได้หมด
นี่ เดี๋ยวเรา ตัวก่อน
เออสรุป
เอามามามา
บอกว่าคุณได้ไหมถ้า donate มานะครับสิบบาทเดี๋ยวพี่เล่นด้วยนะ donate มาสิบบาทแล้วพี่รับเพื่อนด้วย
สี่วิสี่
ถ้า donate มานะครับสิบบาท
ทำไมได้ยินเสียงสะท้อนเสียงสะท้อนจังดีมหรือ
วันนี้ บอกเลยวันเนี้ย stream ยังเอ๋อทุกคน ผมบอกแค่นี้แหละ stream โคตรเอ๋อเลย
ทุกคนครับผมมีอะไรมาโชว์ครับ ทุกคนครับเห็นไหมครับดีมพี่ดีมครับเลนครับ
ดีครับโอเคครับมามาใหม่เหรอไม่
เห็นไหมครับเลนเลน
เป็นคนดังนะตุ๊กตุ๊ก
เราจะตายไปด้วยกันนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง
ผมขอปิด stream ก่อนนะทุกคนไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย